สาม สอง หนึ่ง เลขขวด เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเดิมเลยนะครับ พี เอฟ ก็ใน map นี้เนี่ยเขาได้ทำการ rework ตัวละครทางด้านของไวกิ้งมานั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่ได้ทำการ rework มาก็จะมี passive เพิ่มเติมขึ้นมา ช่วงนี้นี่ครับยอดวิว YouTube ผมเนี่ยตกนิดหน่อยนะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยไปดูไปแชร์ไปกดไลค์หน่อยละกันช่วงนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยละกัน แล้วก็งานมันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับงานที่โรงเรียนของผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ตอนแรกเนี่ยเราจะมาเริ่ม review skill ของมันกันเลยนะครับว่า skill ของมันเนี่ยเหมือนเดิมหรือเปล่านั่นเองเราไปเริ่มดูกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะครับของเจ้าตัวไวกิ้งเอาละครับผมมาเราจะมาเริ่ม review กันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับทางด้านของ skill การตีปกติเนี่ยจะตีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ damage นะครับประมาณนั้นถ้า passive ยังไม่ติดนะครับก็ตีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับโอเคเราดูกันที่ skill แรกนะครับ skill แรกของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะคือคือการฟันอย่างนี้ฟันช้าๆแล้วสามารถ combo ต่อได้นะครับอ่าต่อไป skill สองนะครับจะเป็นปั่นนะครับมันจะตีให้มันแบบกระเด็นอ่ะเออเขาเรียกว่าอะไรวะ back back อะไรสักอย่างอ่ะเออนั่นแหละไป skill สามนะครับ skill สามเนี่ยกาจะแตกหมดเลยนะครับผมเป็นการทุบลงพื้นโป้งแล้วกระเด็นไกลกับ damage เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับต่อไป skill สี่นะครับ skill สี่เนี่ยจะเป็นการวิ่งนะครับแล้วก็ถ้าโดนตัวศัตรูมันจะจับลงพื้น สามารถ combo ต่อได้นะครับผมแล้วก็ skill สี่เนี่ยถ้าสมมติเราขณะที่เรากำลังวิ่งเนี่ยแล้วเราโดนโจมตีเนี่ยก็ skill ทั้งหมดก็จะหยุดทำงานนะครับอืมก็เหมือนเรา มันไม่ได้เป็น hyper นะครับคือมันจะทำงานอยู่ตลอดนั่นเองนะครับผมต่อมาเนี่ยก็คือ passive ของเจ้าตัวนี้นะครับทางด้าน passive ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยยิ่งบาดเจ็บหรือว่าเปอร์เซ็นต์บนหัวมากเท่าไหร่เนี่ยก็ damage เราเนี่ยจะแรงขึ้นมากๆนะครับผมยิ่งถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย damage ของเราจะแรงมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นั่นเองโอเคเดี๋ยวผมจะไปเก็บดูนะครับจนกว่าเราจะได้ passive นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ passive ตัวละครตัวนี้ขึ้นแล้วเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะอธิบายว่า passive ของมันเนี่ยขึ้นได้ยังไงเราต้องทำอะไรบ้างผ่านเงื่อนไขไหนบ้างนั่นเองนะครับผมเอาละครับหลังจากที่เราเก็บ stack เนี่ยเอ่อ passive เราเนี่ยจะเกิดขึ้นตอนที่เปอร์เซ็นต์บนหัวเราเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมันจะเห็นได้ชัดนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเริ่มมีออร่าตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ศูนย์เลยนะศูนย์จนถึงร้อยกว่าๆนะครับประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ก็จะมีออร่าแต่ว่าอ่อนมันมากอ่อนมากๆเลยนั่นเองนะครับจะมองไม่เห็นนะก็ส่วนที่จะมองเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะ skill จะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนแค่ skill แรกนะครับผมจะเป็นอย่างนี้มันจะฟันหลายทีมากขึ้นนะครับแล้ว damage ที่เสียบนหัวเนี่ยจะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับผมมันเหมือนจะตีแล้ว damage จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับยิ่งเราสูงสุดเนี่ยก็จะสูงสุดได้บนหัวเนี่ยจะสูงสุดได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยการตีธรรมดาสี่ครั้งเนี่ยเราจะสร้างความเสียหายจนถึงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทั้งที่เราตอนแรกเราตีได้แค่นิดเดียวนั่นเองนะครับผมก็ข้อมูลตรงไหนไม่แน่นอนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับโอเคก็นี่นะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโกงเลยนะโอเคครับนี่ก็คือ passive นะครับที่ติดเปอร์เซ็นต์อยู่สามร้อยแล้วนั่นเองนี่ก็จะชัดแบบนี้เลยนะครับออร่าเราจะไปดูกันว่า damage มันเนี่ยจะแรงและโกงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับกับไอ้หน้าหล่อคนนี้เลยอืม อืม combo คอมจอย ดู damage ดู damage ดู damage รี damage จัดไอ้เหี้ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วชิบหายเลยเว้ยเอ้ย เฮ้อ ก็ damage นะครับมันจะสูงนะครับประมาณหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลง rank ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าตัวเนี้ยหลังจาก rework มาเนี่ยมันจะโกงมากขนาดไหนนั่นเองนะครับมาเจอกันใน rank กันเลยดีกว่า เอาเลยครับท่านผู้ชมเราก็เริ่มเลยนะครับโอ้โหเจอตัวสมุดเวทอย่างนี้ มาดิ โอ้มัน ping มากเลยส่วนมากเซิร์ฟที่ผมเจอเนี่ยจะ ping ทุกเซิร์ฟเลยนะ แล้วมันจะเล่นยากต่อตัวผมเอง แต่มันไม่ไม่ขนามือกูเท่าไหร่หรอกวะมาเหอะวะ ตีดักไปก่อนปุ๊บ เดี๋ยวผมไม่ชอบลมตรงนี้แหละคิวมันเกรียนด้วย โอ้โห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  ได้ไหมเนาะ โหดมากเหรอวะ โอ้ยเซิร์ฟมัน ping อ่ะมันเล่นยากทำไมผมเจอแต่เซิร์ฟ ping ping วะอยากเจอเซิร์ฟลื่นๆบ้างไม่มีให้เลยอ่ะ เนี่ยมันเล่นยากนะครับเวลาเจอเซิร์ฟ ping เล่นไม่หนุกเลยเฮียเจอเซิร์ฟ ping เนี่ย เนี่ยดูดิอะไรก็ไม่รู้ถ้ามึงตายโง่ เฮ้ย ตายว่ะเยสเซิร์ฟมัน ping เนี่ยครับท่านผู้ชมมันเลยแบบเล่นยากไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่ อืมย่ำเลย ตีกูดิ ตีกูดิ ตีกูตี มาดิครับก็มาดิครับผมมาดิครับผมผมตีแรงนะผมบอกก่อน มาดิเซิร์ฟ ping มันไม่หนักเท่าไหร่หรอกมึงอะ มึงอะ มาดิครับผม ยังไงยังไงออร่าผมเริ่มขึ้นแล้วนะเริ่มหน้าขึ้นอ้าว นี่ก็ตายแล้วกูก็กดใช้ออร่าดิโอ passive อะ easy win ว่ะท่านผู้ชม เอาละครับผมท่านผู้ชมผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าตัวละครนี้แม่งเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมมีแต่คนชอบลุมนะครับคือใครผ่านหน้ากูไม่ได้แม่งลุมหมดเลยนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ผมด้วยละกันก็คลิปหน้าจะมา review เป็นตัวอะไรหรือว่า map อะไรเนี่ยก็ฝากทุกคนด้วยนะครับช่วงนี้ YouTube เนี่ยปิดการมองเห็นช่องกูเกินนะครับฟังนะ YouTube เอาช่องกูขึ้น feed เดี๋ยวนี้นะไอ้สัตว์เข้าใจไหมคลิปนี้เนี่ยอาจจะโดนด่าเยอะหน่อยแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังเออขอโทษที่ด่าเยอะนะครับเพราะว่าแม่งร้อนจริงไอ้สัตว์